มากางเต็นท์ครับ
ไปจอดซ้ายครับ
ได้ครับผม
ช่วยลงมาวัดอุณหภูมิ
ค่ะ
ได้ครับ เปิด
ช่วยเปิดท้ายรถนิดนึงครับตรวจแอลกอฮอล์นิดนึงนะครับ
ได้ครับ
เคยมาไหมครับ
ไม่เคยครับ
ห้ามนำสัตว์เลี้ยงแอลกอฮอล์เข้าไปนะครับ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวลงทะเบียนทางขวามือนี่ครับน้ำดื่มทานได้นะครับกาแฟ
อันนี้จอง
กระเจี๊ยบ
จองไอออนไลน์
จองผ่านคิวคิวครับ
ก็ที่อยู่ครับนะ ทานน้ำก่อนครับมีเย็นๆแข็งๆ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
อาลงให้ด้วย
เดี๋ยวลงชื่อครับ
อันนี้
จองออนไลน์คือจองอะไรครับเข้าระบบ
บ่ายโมงไอคิวคิวอะค่ะ
คิวคิวครับ
คิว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 การจองเข้ามาเที่ยวครับถ้าจองกางเต็นท์ต้องโทรเข้ามาเขาจะลงชื่อนะครับเดี๋ยวลงใหม่ครับ
อ๋อโอเค
อ๋อ
ครับทานได้ครับกาแฟอะไรครับ
ขอบคุณมากครับ
ลงอันนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ ผมวัดอุณหภูมิหน่อยเนาะ
นี่กางเต็นท์หรือมาเที่ยว
มากางเต็นท์
กางเต็นท์ครับ
กางเต็นท์หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสามสิบบาท
ค่ะ
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
กรุงเทพครับ
ครับครับโอเค
เมื่อคืนไปเจอสาวน้อยมา
อืม
เหรอ ขอไปนอนเจ็ดสาวน้อย
<laughs> ตอน ใช่
เหรอ
ตอนแรกว่าจะเข้าไปปากช่อง โอ้โหเห็นรถ
ลงตัวชัดๆหน่อยนะครับเผื่อ
เห็นรถ
ค่ะ
มีอะไรได้ประสานงาน
ทางเส้นถนนแล้วเปลี่ยนใจเลย <laughs> กลับไปดีกว่า อ่า
จากตรงนี้ไปเจ็ดโคตรโบก็เข้าไปเลยนะ
สี่สิบโลครับ
อันนี้ค่าบริการครับผม ผู้ใหญ่คนละยี่สิบ เด็กคนละสิบบาท ค่ายานพาหนะตามรายการนี้เลยเนาะ
ครับ
รถยนต์สี่ล้อก็สามสิบบาทจ้า มอไซค์ก็ค่ายี่สิบครับผม
พี่ถ่ายวีดีโอพี่มาโปรโมทให้ผมด้วยดิ แข็งแล้วจะปลูกแก้ว
อันนี้คือมีทุกตลอดช่วงเลยป่ะหรือว่าเป็นแล้วแต่
ครับครับครับ ครับตลอดนี่แหละครับ
อ๋อโอเค
รอบริการมีแก้ว
อ่า โอเคครับ โอเคนะมีมีนะเจี๊ยบมีกาแฟให้ น้ำร้อนมีบริการให้ น้ำเย็นบริการให้ครับผม เจ้าที่พูดดีครับสุภาพ
หนึ่งร้อยสามสิบบาท ที่อันนู้นน่ะตรงสถานที่กินเหล้าร้องเพลงอะที่ถ่ายไป
อ๋อโอเค เดี๋ยวจะเตือนให้
อ๋อห้ามห้าม
ถ่ายผมหน่อย ครับผมขอบคุณมาก
อ่า
เพราะว่าถ้าจะเข้ามาให้เคารพกติกานิดนึง
อันนี้ข้อห้ามนะครับ ควรพึงปฏิบัตินะครับ
เป็นบางที่นะคะ
ควรพึงปฏิบัติไปนิดนึง
ที่อะไรนะที่เลย เห็นมีปัญหาที่
ก็ ขอร้องช่วยๆกัน
ว่าลำโพงแบบตั้งเลยไปเปิด
เนาะ ได้พักผ่อนกันนะแบบ
นี่ก็มี
ทานน้ำครับ
มีความสุข
อะไรเนี่ย
น้ำเย็นๆกระเจี๊ยบลองดูครับ ชื่นใจ เหนื่อย
เย็นๆก็ออกกำลังได้นะ
ป่ะ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันข้างในครับ อ้าว มาถึงกันแล้วจ้ะ ลานกางเต็นท์ อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นจ้า รถสามารถจอดได้ข้างทางนี้ได้นะครับ ถ้าไม่พอน่าจะขึ้นไปจอดบนลานนั้นได้ นะครับ ประมาณนี้ อากาศตอนนี้ตอนเที่ยงสี่สิบเจ็ด ก็ค่อนข้างโอเคนะ มีแดดแต่มีลมเย็น ไม่ร้อน ไม่ร้อนเท่าไหร่ ดีกว่าที่คิด อ่านะครับ จอดลงของได้ตรงนี้เนาะ ไม่เกินสิบนาที ก็มีทางปูนเอาไว้ให้เข็นของลงมาได้ครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟ เดี๋ยวนี้ตามอุทยานต่างๆ มีร้านกาแฟเกือบทุกที่เนาะ เป็นเหมือนร้านสวัสดิการให้บริการ มีร้านส้มตำอยู่ตรงนู้น
มีห้องน้ำสองจุด
ห้องน้ำมีสองจุด
ห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำสอง
ใหม่เก่าใช่ มีห้องน้ำใหม่กับเก่านะครับ อยู่ตรงนู้น ใหม่กับเก่านะ เอ่อ ลานหญ้าถือว่าโอเคอีกแล้วจ้า เขาว่าที่นี่มันคือสุสานสมอเรายังไม่ลองนะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวค่อย ค่อย
นี่ไงมันเป็นหินเลยอ่ะนะพื้นเป็นหิน
อืม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นก็คือพื้นจะค่อนข้าง
ตะวันออกน่าจะมาจากทางนี้ตะวันตกน่าจะไปทางนั้น
ลานไม่ใหญ่ครับ ลาน
ลานพอๆกับเจ็ดสาวน้อย
ใช่ใช่ใช่ พอๆกัน อ่า มีพื้นที่เรียบแล้วก็มีพื้นที่เทลงไปนิดนึงนะ ตรงด้านที่ใกล้ๆกับตรง ตรงนู้นจะเทนิดนึง แต่ก็โอเคครับไม่ได้เทราดมาก ก็มีเพื่อนๆสมาชิกมากัน หลายเต็นท์อยู่เหมือนกัน น่าจะอยู่กันตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ เพราะว่า ยังมีกันอยู่หลายเต็นท์ทีเดียว
เนี่ยหินเยอะดีนะเลยแถวนี้ นี่เหรอ
ใช่ ตรงนี้น่าจะได้ร่มไม้พอสมควร ตรงนั้นมันกว้างมันไหม
ไม่เดี๋ยวตะวันเดี๋ยวแดดลงข้างหน้าเย็นร้อนข้างหน้าอีก แดดน่าจะไปลงนะไม่ได้เอาโทรศัพท์ลงมาจับ
อ่ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว หาที่กางเต็นท์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปขนของลงมา เดี๋ยวว่ากันต่อจ้ะ อันนี้ มา ลุยกันต่ออีกหนึ่งวันกับการตั้งแคมป์ของ Here We Go นะครับ สถานที่ปักสมอวันนี้เป็น อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ พื้นที่ กางเต็นท์ ไม่ใหญ่มากครับ แล้วก็สมฉายาสุสานสมอบกจริง ที่นี่ด้านล่างน่าจะเป็นหินหรือจะเป็นดินดานที่ค่อนข้างแข็งมากครับ คือตอกสมอลงไปนี่เสียงซ้อนปังปัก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 มานี่ตอกแทบไม่เข้านะ แล้วก็ สมควรที่สมอสั้น ไม่ควรจะใช้ใช้สมออย่างต่ำ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนขึ้นไปครับ ไม่งั้นไม่ลงแน่ๆนะครับ เพราะว่า ด้านล่างน่าจะเป็นหินตอกเท่าไหร่ไม่ลงมีอย่างเดียวคืองอเนาะ นี่คือสภาพของสมอที่ <laughs> ปักลงไปเมื่อคืน ของ coleman ว่าหนาๆแข็งๆอันนี้ งอจ้า ส่วนกอกแกกอันนี้มากับทาร์ป ไม่เหลือครับสภาพอย่างที่เห็นของก็ดีจริงๆก็ อย่างที่บอกเมื่อบ่ายเมื่อวานนะถ้า มาที่นี่หาสมอที่ แข็งๆเนาะแล้วก็ยาวสักสามสิบน่าจะโอเคกว่า สามสิบตัวนี้ของผมรอดเนาะ แต่ก็ต่อลงไปได้แค่ประมาณแค่นี้ ก็ยังดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นก็เป็นอย่างเงี้ย หมดสภาพ โอเค เตรียมพร้อมไหมดีครับ เอ่อโดยรวมสถานที่นะครับ ด้านหลังนี้ ด้านนี้จะเป็น ห้องน้ำ แบ่งชายหญิงมีห้องน้ำคนพิการให้ด้วย เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำชายก่อนละกันเนาะ เพราะว่าห้องน้ำหญิงเข้าไม่ได้อยู่ดีอ่าน้ำ แรงครับผม น้ำเย็นแต่อากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ เอ่อห้องน้ำเป็นห้องน้ำรุ่นใหม่ของอุทยานเหมือนกันนะครับ ฝั่งขวามือของผมตัวนี้เป็นห้องอาบน้ำสองห้องครับโถฉี่ผู้ชาย สาม นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องสุขา สี่ห้องประมาณนี้จะมีเป็น ชักโครกอยู่ อ้อสามห้อง เป็นชักโครกสองแล้วก็เป็นห้องนั่งยองหนึ่งนะครับ ห้องอาบน้ำก็มีสามห้องเหมือนกันก็คืออย่างนี้ สะอาดนะครับ ความสะอาดถือว่าดี เอ่อ หลังๆนี่ห้องน้ำอุทยานถือว่าสะอาดใช้ได้นะครับ น้ำแรงนะครับ อ่ะ ต่อจากห้องน้ำ ออกจากห้องน้ำมานะครับ ด้านหน้าห้องน้ำจะเป็นจุดล้างจาน จุดล้างภาชนะ มีก๊อกน้ำให้ สามสี่ ตัว น่าจะเพียงพอ ดูสะอาดครับ ดูเป็นสัดเป็นส่วนดีเนาะ หลังจากอ่างล้างจานล้างภาชนะก็จะเป็นร้านขายอาหารของ ร้านสวัสดิการนะครับ มีส้มตำ มีอาหารที่กินง่ายๆนะ ด้านนี้ที่มองเห็นข้างหน้าตรงตึกนี้ นี่นี่ อันนี้เป็นร้านกาแฟ คืออย่างที่บอกเดี๋ยวนี้ตามอุทยานต่างๆเนาะ มี ร้านกาแฟให้บริการนักท่องเที่ยวเกือบจะทุกที่นะครับ รสชาติส่วนใหญ่ที่ลองชิมดู โอเคนะ รสชาติโอเค รสชาติดีคือ กาแฟไม่ถั่วๆ กินได้ ที่นั่งดูวิวอย่างนี้ก็โอเค คือถ้าอากาศเย็นตรงจุดนี้น่าจะโอเคมาก เพราะว่าวิวข้างหน้าเป็นอย่างเนี้ย เนี่ยที่เห็นอยู่ คือ น้ำมันเยอะไหมเยอะนะ แต่อากาศมันไม่เย็นเนาะ ตรงนี้จากตรงนี้ถ้านั่งกินกาแฟเช้าๆน่าจะโอเค เนี่ยครับ นี่คือ พื้นที่รอบๆลานกางเต็นท์ คือ เดี๋ยวจะพาไปดูจุดจุดที่ เขาก็มีคนกางนะ แต่แบบว่า ผมว่ามันไกลจากห้องน้ำไปมากพอสมควร น่าจะมีปัญหาเรื่องการเข้าห้องน้ำนิดหนึ่ง เนี่ยจากตรงนี้เห็นป่ะสุดๆนะเป็นตรงนู้นนะมานู้น นั่นคือตรงขอบอ่างเนี่ยกางได้หมดเหมือนกันนะ คือเอารถจอดตรงนั้นกางได้ค่อนข้างสะดวกนะ ไม่ต้องเข็นของอะไรเงี้ย แต่จากจุดนั้น มาถึงห้องน้ำตรงจุดนี้ มีเหนื่อยนะ ไปกลับน่าจะเกือบกิโล ซึ่ง ไม่น่าสนุกเท่าไหร่ แต่ก็แล้วแต่คนชอบก็เอาที่สะดวก บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น สุสานสมอบกที่ ก่อนมาก็ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่ว่ามันจะอะไรกันนักกันหนากับสุสานสมอบก มาเจอจริงๆ โอ้ น่ากลัวนะครับ น่ากลัวมากกับ กับ กับ กับพื้นที่ที่ให้ตอกสมอ อ่า นี่เต็นท์เรา ดูจาก ดูจากสมอที่ตอกไปเห็นปะ คือ สามสิบเซนตอกลงไปได้ไม่ถึงสิบห้าเซนดีผมว่า มันได้แค่นี้จริงๆนะ คือนี่ก็เด้งตอกลงไปเด้งตอกลงไปเด้งหมดแล้วนะ เนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ย ที่เห็นอยู่เนี่ย คืออย่างนี้เลยนะ คือนี่ตอกนี่นี่สุด สุดแรงแล้วไม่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 อยากย้ำลงไปมากกว่านี้แล้ว เพราะว่า ตอนงัดออกน่าจะลำบากพอสมควร ตั้งแต่กางเต็นท์มาไม่เคยเอาสมอสามสิบเซนยึดเต็นท์เลยนะครับ นี่เป็นที่แรกที่ต้องใช้สมอสามสิบยึดเต็นท์ไว้ เอ่อ บรรยากาศตอนนี้ ค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวนะ คือที่นี่ดูจากรีวิวมาส่วนใหญ่จะบอกว่าอากาศดีอากาศเย็นนะ แต่ช่วงที่เรามาวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะ ตอนนี้เวลา สี่โมงยี่สิบห้านาที แดดยังเปรี้ยงนะครับ แดดยังเปรี้ยง แล้วก็ ลมมีไหมลมมีนะ ถ้าคุณอยู่ในที่ร่มมันก็มีลมเอื่อยๆแต่มันไม่มีตลอดอะปัญหาคือมันไม่มีตลอด เพราะฉะนั้นมันก็จะร้อนนิดนึง หวังว่าเย็นนี้มันน่าจะโอเคขึ้น นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็ คนมากางก็ไม่น่าจะ เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่ามีพอสมควรไม่ใช่แบบโอ้โหเหมาลานกันเลย ซึ่งนี่ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติวันเสาร์อาทิตย์นี่น่าจะเต็มๆนะผมว่า น่าจะเต็มมากกว่านี้ ก็ เดี๋ยว ตรงข้างหน้านี้ เขาเตรียม เตรียมทำ อุโมงค์น่าจะเป็นอุโมงค์ไฟเนาะ รับปีใหม่ รับปีใหม่ เจ้าที่ทำงานกันตั้งแต่ผมมาถึง ตั้งแต่เที่ยงก็ซัดกันมาตลอดแดดเปรี้ยงๆนะครับ ก็ได้เป็นอุโมงค์ไฟปีใหม่น่าสวยถ้าใครมาช่วงปีใหม่เนาะ น่าจะยังมาได้นะผมว่ามันน่าจะไม่ล็อกดาวน์นะ หวังว่ามันจะไม่ล็อกดาวน์ <laughs> เพราะถ้าล็อกดาวน์ก็น่าจะเซ็งกันอีก แต่ก็อย่างว่าครับทำไงได้ เอาส่วนรวมไม่เป็นหลักมากกว่านะ ต่างคนต่าง safe นะครับ สะพานนี้ เป็นจุดเชื่อมต่อเป็นเหมือนถนนเอาไว้ให้ออกกำลังกายได้ปั่นจักรยานวิ่งได้นะ ยาวขึ้นบนเขานู่นเลยเนาะ อ่าคงไม่ได้เดินพาไปดูเพราะว่าค่อนข้างไกลแล้วก็ติดงานของพี่พี่ที่ของอุทยานก็ด้วยเขาทำงานอยู่นะ เห็นบางรีวิวส่วนนี้ที่ถ่ายมาไม่มีน้ำแต่ตอนนี้มีน้ำนะ น้ำค่อนข้างจะใสมันเป็นช่วงต่อกับอ่าง ประมาณนี้ เออพออยู่ในร่มอย่างนี้อากาศดีนะ อยู่ในร่มอย่างนี้อากาศถือว่าโอเคมากเย็น ต้นไม้แบบเชิงเขาอย่างเงี้ยนะบ้านเราถ้ามัน อากาศมันได้แล้วมันเป็นแบบต้นไมเปิลแล้วเป็นไม้ไม้เปลี่ยนสีนั่นผมว่ามันน่าจะสวยนะ <laughs> แต่แต่มันคือคำพูดเพ้อเจ้อนะบ้านเราอากาศมันไม่ได้ขนาดนั้นอยู่แล้วมันปลูกเป็นไงมันก็คงไม่ได้นะ ครับอากาศ ประมาณนี้บรรยากาศโดยรวม อ่ะมื้อเย็นกันจ้า ก็วันนี้ก็ง่ายๆเหมือนเดิมจ้ะส้มตำ สั่งจากร้านสวัสดิการ ส่วนยำนี่คุณภรรยาจัดให้เนาะ วันนี้ค่อนข้างจะเหมือนรสจัดนิดนึง ต้มตำอร่อยนะครับ ใช้ได้ ตำไทยรสชาติใช้ได้ ข้าวเหนียวหมูย่าง อยู่ง่าย มั้ง <laughs> คือจริงๆอยากทำกับข้าวนะ แต่แบบว่าอากาศมันร้อน แล้วพอร้อนแล้วแบบว่า ไอเมนูที่วางไว้มันไม่เหมาะกับการกินตอนหน้าอากาศร้อนๆเงี้ยนะ ก็กลับมาเป็นส้มตำแล้วกัน กินข้าวกันครับ
그날의 나는 내게 너무나 서럽겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라서게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수
เอ่อ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้เวลา หกโมงยี่สิบหกนาที อ่า อากาศยามเช้าสดชื่น สดชื่นใช้ได้ครับ ความ หนาวเย็น ไม่หนาวเนาะ อากาศ เย็นสบายๆมากกว่า ไม่ ไม่ ไม่ถึงกับหนาว แล้วก็เนี่ยฮะบรรยากาศเช้าๆโดยรวมประมาณนี้นะ น้ำตกสามหลั่น อ่างเก็บน้ำเขาลวกนะครับ อันนี้อ่างเก็บน้ำเขาลวก เช้าวันนี้ตื่นมาตรงทางที่เป็นทางวิ่ง ทางจักรยานเนี่ยก็มีนักวิ่ง เยอะหลายคนพอสมควรนะ คือ มัน มันเหมาะสำหรับการออกกำลังกายจริงเพราะว่าตอนเช้าเช้านี่อากาศดีนะครับ เดี๋ยวลองพาไปดูตรง ที่เป็น ทางสำหรับเดินสำหรับวิ่งแล้วกันเนาะ นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งของอ่างเก็บนะ เพราะว่า บางคลิปที่รีวิวก็จะไม่เห็นน้ำส่วนนี้ซึ่งแห้งมากนะ แต่วันนี้เรามาก็ถือว่ามีน้ำเยอะมากนะครับ แล้วก็ มองไปไกลๆติดสุดโน่นเห็นปะ ตรงยอดต้นไม้มีหมอกก่อนอ่อนนะ ก็ถือว่าสวย แล้วก็ที่นี่นกเยอะมากนะครับ ร้องกันแต่เช้าเลย ตีสี่ตีห้านกร้องกันละ แล้วก็ กระรอกก็เยอะ แสดงว่าระบบนิเวศถือว่าดีมาก ดีพอสมควรเลย มุมฝั่งนี้ถามว่าพื้นที่กางเต็นท์ได้ไหมก็น่าจะกางเต็นท์ได้แต่แต่ เขาไม่ได้ให้กางเต็นท์นะ เพราะว่า ดูจากสภาพแล้วก็ปรับไว้ก็น่าจะทำให้กางเต็นท์ได้แต่ คือถ้าจากจุดนี้กลับไปที่ตรงบริเวณห้องน้ำก็ไกลไหมก็ไกลพอสมควร แล้วก็ ดินบริเวณนี้น่าจะแข็งมากกว่า โดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะแข็งมากกว่า เพราะว่า ด้านล่างนี่ น่าจะหินเลยแหละ เพราะว่า เนี่ยประมาณเนี้ย แต่ถ้ากลางฝั่งนี้มันก็น่าจะสงบดีนะผมว่าถ้าคนชอบเงียบๆนะ มันก็จะได้แบบมุมมองที่เป็นด้านหน้าเป็นน้ำแล้วก็เป็นเขาที่เนี่ยประมาณเนี้ย ซึ่งมันน่าจะสวยดีอะ แต่แบบว่ามันเขายังไม่ให้ ไม่ให้กางตรงนี้นะ ตรงนี้ยังกางไม่ได้ ก็จะได้มาแค่ตั้งแต่ ที่เล่าให้ฟังตั้งแต่เมื่อบ่ายเมื่อวานเนี่ย ก็คือตั้งแต่ตรงริมอ่างเก็บน้ำตรงนู้นไล่ยาวไป ยาวไปจนถึงลานใหญ่นั่นคือลานหลัก